ยกให้เป็นร้านข้าวต้มกุ๊ยที่อลังการที่สุดร้านหนึ่งเลยค่ะทุกคนเราอยู่ที่ร้านโครตะนะคะพามากินข้าวต้มปูทะเลไข่ค่ะใดๆคือน่ากินมากแพ้อะไรแบบนี้มากทุกคนปูไข่แบบเน้นๆเลยค่ะเขาจะเสิร์ฟมากับหมี่กรอบนะ
วันนี้ ค่ะ เทียน ปู ค่ะ
เวลาทานก็ตักใส่หมี่กรอบได้เลยข้าวต้มอะไรก็ไม่รู้ปูเยอะกว่าข้าวค่ะทุกคนรสชาติของข้าวต้มก็คือจะมีกลิ่นปูหอมทะเลมากๆทุกคนซดร้อนๆนี่คืออร่อยและกลมกล่อมมากมาแล้วต้องสั่งนะคะ
เลย รส
เมนูนี้ห้ามพลาดจานนี้จะเป็นสามสหายหมึกดำอบวุ้นเส้นนะคะทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยเมนูที่เราสั่งมานะคะ
อีก
ก็จะเป็นนี่เลยมาม่ารวมทะเลหม้อไฟรสชาติแซ่บๆเส้นเหนียวนุ่มซดไปคำเดียวนี่คือง่วงๆอยู่นี่คือส่างเลยจานนี้จะเป็นเมนู
รส จาน
signature ของทางร้านนะคะ เนื้อทอดโครตะทอดมาแบบ medium rare เลยค่ะ เอาไว้กินกับข้าวต้มต้มที่เราสั่งมาวันนี้เป็นข้าวต้มใบเตยและข้าวต้มเผือกนะคะ
ข้าว
เป็นข้าวต้มกุ๊ยเอามากินกับเนื้อทอดของเราหอมเนื้อแล้วก็ใบเตยนิดๆคือแบบฟินนะทุกคนใครไม่ทานเนื้อเขามีหมูบะเต็งแดดเดียวนะคะที่เด็ดของเขาก็จะเป็นซอสหมูแดงที่ราดมานะคะ
ที่
ทานกับข้าวต้มอร่อยเหมือนกันกินข้าวต้มทั้งทีต้องมีไข่เจียว
มา
แต่ว่าไข่เจียวที่เนี่ยพิเศษก็คือเป็นซอสหมึกดำนะ ทุกคนมีปลาหมึกมาให้ด้วย ไข่กรอบปลาหมึกก็เด้งจานนี้จะเป็นหมึกกระตอยลาบแซบนะคะ อันนี้เอาไว้ทานเล่นๆเพลินๆอร่อยเหมือนกันที่กินกับข้าวต้มจริงจังอร่อยเลยนี่คือปูผัดพริกรสชาติเขาจะออกแบบทะเลทะเลหอมกลิ่นพริกขี้หนูสวนค่ะ
เมนู ค่ะ หอม
อร่อย ตัวนี้ก็อร่อยเหมือนกันจริงจังมากนะคะตบท้ายกันด้วยแจ่วโซดาเป็นเครื่องดื่มท้ายกันด้วยของหวานเป็นไอศกรีมหม้อไฟรวมรสนะคะ
กิน ปิด
มีทั้ง 5รสด้วยกันใครอยากมาลองข้าวต้มกุ๊ยที่แกรมสุดๆนะคะ
กัน
มาได้เลยที่สยามสแควร์ซอย 3 ตั้งแต่
เปิดตั้งแต่
11 โมงครึ่งถึง 5 ทุ่มเลยค่ะ ส่วนคลิปหน้า Tian_Review อะไรฝากติดตามด้วยนะคะ